หมอชนะเป็นแอปพลิเคชันที่เก็บข้อมูลในช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อประเมินความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อของแต่ละคน ช่วยให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่ต้องเผชิญความเสี่ยง คัดกรองโรคได้ทันที และช่วยให้ประเทศไทยชนะภัยโควิด สิบเก้า ได้อย่างรวดเร็ว ทุกคนสามารถดาวน์โหลดแอปหมอชนะได้ฟรี เพียงสแกน คิว อาร์ Code นี้ หรือผ่านทาง App Store Google Play แล้วกดติดตั้งได้เลย เมื่อเข้าใช้แอปครั้งแรก ให้ลงทะเบียนก่อน โดยเริ่มจาก หนึ่ง กดลงทะเบียน สอง กดรับข้อตกลง สาม ยืนยันตัวตน สี่ ใส่รูปตัวเอง ห้า อนุญาตให้เข้าถึงข้อมูล ลงทะเบียนเสร็จก็เริ่มประเมินกันได้เลย กดเริ่มประเมิน บอกอาการของคุณ ประวัติการเดินทางจากต่างประเทศ การใกล้ชิดกลุ่มเสี่ยง มีอาชีพที่ใกล้ชิดชาวต่างชาติ หรือเป็นบุคลากรทางการแพทย์ เพียงเท่านี้ระบบก็จะประเมินความเสี่ยงได้แล้ว ระบบจะแสดงผลการประเมินออกมาเป็น คิว อาร์ Code ที่มีสีต่างกันสี่ระดับ และบอกข้อควรปฏิบัติต่อไป หากคุณได้ สีเขียวหมายถึงความเสี่ยงต่ำ ใช้ชีวิตตามปกติ แต่อย่าลืมทำตามข้อกำหนดของกรมควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด สีเหลืองหมายถึงความเสี่ยงปานกลาง แต่อย่าลืมทำตามข้อกำหนดของกรมควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด สีส้มหมายถึงมีความเสี่ยงสูง กักตัวอยู่กับบ้านให้ครบ สิบสี่ วัน โดยเฝ้าระวังสำรวจอาการตัวเอง หากมีอาการควรรีบไปโรงพยาบาลทันที สีแดงคุณเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงมาก เพราะทั้งมีอาการป่วย และมีประวัติการเดินทางไปต่างประเทศ หรือมีประวัติใกล้ชิดผู้มีความเสี่ยงในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมา ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มนี้ คุณจะต้องรีบไปโรงพยาบาลทันที เมื่อคุณป่วยต้องไปที่โรงพยาบาล เพียงเปิด คิว อาร์ Code ให้หมอหรือเจ้าหน้าที่ที่จุดคัดกรอง สแกนก่อนเข้ารับการรักษา หรือหากมีความจำเป็นต้องไปสถานที่ต่างๆ อย่าลืมเช็คอิน ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ในจุดที่จัดไว้ เพื่อคนไทยชนะภัยโควิด สิบเก้า อย่าลืมเช็คอิน โชว์แอป หมอชนะทุกครั้งนะครับ